สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเกม Seven Knights นะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่นนี้ให้ถึงด่านนี้เลย ด่านบอสนะ ก็จะนานน่าดู แต่ถ้าขี้เกียจผมขี้เกียจรอก็จะไม่เล่นถึงด่านบอสนะ จะเล่นเดียว ก็พยายามจะเล่นถึงด่านบอส นะ นี่ทำเพื่อท่านผู้ชมเลยเนี่ย โอเคครับ ทับร้อยครับดองครับ มันเต้นทำไมเต้นทำไมโอ้โห โอ้ยยึดตู้ด้วยการ์ด ได้การ์ดยึดดู ว่าการ์ดนี่คงจะมีอะไรดีๆนะ ได้แมงมุมมา ดีป่ะดีโคตร ดีจริงๆฮะ ไม่ทำอะไรนี่ยังไม่รู้ นะ ดี มันไม่แตกต่างอันนี้หนึ่งดาวนะ นี่สองดาวก็ได้เยอะเยอะกว่าที่เดียว เยอะเยอะกว่าแค่ดาวเดียว นะต่อฮะ โอ้โห เดี๋ยวมาครับได้ใบมาแล้ว ไม่เลวไม่เลว ไปครับปุ๊บเสียแล้วหนึ่งครับ อือหือ อือหือต้องละ ฆ่ามันดิ ต้องเฉาะฮะ แล้วก็ยังดีฮะ เล่นต่อฮะ ทืบเลยครับ ทืบเลย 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 มึงเอ้ย เรียบร้อยครับ ตายตั้งแต่ถ้านี่ใช่ถ้าไม่ตายนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยจะรอดนะ เดเตอร์เลเวล 4 แล้ว ผมมีข้อสงสัยหนึ่งอย่างฮะ บางคนใส่ปกเลยวะ จะจบครับ โอเค ต่อ โอ้โห เรื่องมันก็ตาย อือหือ เรื่องมันก็ตายอีก อือหือ เรียบร้อยฮะ มากระเด็นฮะ กระเด็นเลย ไอ้อ้วน โอ้ แรงกันนะเนี่ย มันอ่อนแอ มันก็เลยแข็ง มันฆ่าลูกน้องก่อนเลย ลูกน้องมันมีชีวิตชีวาครับ ทืบ ลูกน้องครับ ไม่ได้แดก น่าเอ็นดูจริงๆ 1 นาที 9 วิ โอเค น้อยดีดีดี เดี๋ยวพอได้จบแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นเกม Modern Combat แต่ไม่ cast นะไม่ cast cast ไปแล้ววันนี้ ก็ถ้าสุด ท่านผู้ชมเห็นวันไหน cast เกมก็วันละ4คลิปนะ4 ถึง 6คลิป บา มีอารมณ์วันไหนก็ cast แล้วแต่ มาจาก cast กี่คลิปนะ จัดการ โหดกันเรื่องมันอะ แล้วทำอันนี้ทำไมดูไม่โจมตีมัน โง่ฉลาดว่ะ กับรอบสุดท้ายเขาก็ปิดคลิปแล้ว จบครับ อีอ้วน ไม่อ้วนอะไรก็ยังมีซิกแพคนิดหนึ่ง เรียบร้อย นี่เราบัตซิวโอ้โห แต่เราชนะ มันง่ายอย่างนี้เหรอวะ เมื่อกี้ โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอจะเป็นแค่นี้ครับอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็น แรงกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันหน่อยนะ ยิ่งกด Subscribe ยิ่งดีฮะ นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะ Thank you ครับที่รับชมคลิปนี้จบ อาจจะมีบางตอนที่อาจจะไร้สาระมั้ง มีไหม ถ้าไม่มีก็แบบแฮปปี้ฮะ โอเคครับก็ บ๊ายบาย คนที่ดูอยู่ก็รักนะจุ๊บๆนะฮะ เฮียครับบายครับ มาทรมานตอนนี้อีกแล้วโอ้โห มันไม่ค่อย ลง โอเค